วันตามิบริสุทธิ์เมรสามรสาเจววันตาเมเตตตาเตสเนอเนจา
ตาม
แปดเก้าหรือสี่เลขแปดเก้าหรือเปล่าเนาะ
กันตุพุทธาสันติกราวังเตหิตวังราคิโตสันโตมุตโตสัพพเยนะจาสัพโพสพวิโมโรสัพพนันตาโหติโตสัพเวรมติกันโตพุทโธจตุวังภวะเตสังสัจเจนะสีเลนะขันธเมตตาเพนะจาเตปิตุเมอรังคันโตอโรเกนะเสนาจารัตมะสมิติสาปาเยสันติภูตาเมติตัง
พระสีท่าน อันนี้ก็เราก็ไม่ทราบอันนี้เราเรา
เลขสวยมันสีเหมือนพญานาคด้วย พญานาค เป็นพญานาคเหมือนตัวเลขด้วยนะ
สังจัตตารโตเตมหาราชาโลกปาลาสัสโลเตปิตุเมอรังคันโตอโรเกนะเสนาจา ปังตวาจาตุมหาราชาเทวะตวาจาตุมหาราชาเทวะสวายามาเทวะ
ขณะนี้ประธานในพิธีกำลังประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอเชิญทุกท่านได้ประนมมือครับ เชิญทุกท่าน กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาภวันตังอวาคาโตภควตาธัมโมโนภควโตสาวกสังโฆ เชิญทุกท่านอาราธนาศีลพร้อมกันครับ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทะ
เตชวาเสวนาจะพลานังปันติตานังจะเสวนาโพจาจะโพจนิยานังเอกมังคลมุตตมังปฏิโรปเตสวาโสจะโพเพอมังปาหุสัญจันจะเสมปัญจะเวนโยตัมมังคเลตัมมังคลต ปิโตอุปนังคโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาจการนันจะสังฆโหอนวัจสันโตเทจะกตัญญุตากาเลนะธรรมะสวนังเอตมังเอตัมมังคลมุตตมังตโพจะพระมจริยัญจริยาสัจจานทัสนังนิพพานัสสันติกิริยาชเอตัมมังคลมุตตมังเอโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกันตวานสาปตมปราจิตาสัมพันธโสติงขันจันติตันเตสังมังคลมุตตมันเตยังเกนจิเวตังอิทวารังวาสังเคสุวายังรัตนังปณิตานิตังเยเตนะสันเจนะสวัสดิวันตุขยังวิราคังอมตังปณิตังปณิตังเยเตนะสันเจนะสวัสดิวันตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยวันเนสุจิงสมาธิมานันตริกันจมาเตตังเยเตนะสันเจติโพอิตังสมโนสโพธิตังเยนะโพตานิสมาทากตังเทวมนุยานิวอันตเรเทตถาสวัสดิวันตุกานิยมตุโกอนาติมาเนสันตัวสโกจะสุปโรจะอาปะเก
ครับ
จะสังละโหกะวุติโกเนนะวินโยปะเรอุปวัตโยสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัมเพสันตาปวันตุสุขิตันตาเยเกจิปานาภูตาติกสาวาทาวราวาอนวเสสานิมาอุเทเทจาโนปะ
ก็อนุโมทนาสาธุนะครับ ครับ อนุโมทนาท่านนะครับ พระครูชัยมงคลธรรมาอ้าวคุณยาน เรือเพียวก็ได้ ให้เขียนชื่อพระครูชัยมงคลธรรม ไปที่เจ้าหน้าที่
ไปวางแต่ละองค์
ครับก็ขอต้อนรับนะครับ ท่านผอ
ครับเป็นพิธีพุทธาภิเษก เอฟ ซี นะรอลุ้นเลขเลขก็จะมีอยู่ตอนทำพิธี ก็จะมีเลขอยู่เด้อนะครับ
ครับ โอกาสนี้นะครับ ท่านผอถนอมเดี๋ยวเราก็จะร่วมด้วยช่วยกันผมจะไม่
ศาสนิกชน ที่อยู่ในแดนต้อนรับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียมนะครับท่านสมบัติเพชรกล้า วันนี้ท่านก็ให้เกียรติมาร่วมในพิธีด้วยต้องขอกราบน้อง จังหวัดสุรินทร์นะครับเรามีนะครับดังนั้นวันนี้ นอกจากเราจะได้มากราบคารวะ สรีระสังขารหลวงปู่เทียมแล้วนะครับเราก็ยังได้มาร่วมบุญในในในพิธีเบิกเนตร พระเกจิทั้งสามรูปในวันนี้ แต่ก็เป็นน่าเสียดายนะพี่น้องเนาะที่เกจิทั้งสามเนี้ย จะได้ไปประทับเป็น ศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องทางฝั่งกัมพูชา แต่ที่จะอยู่ที่วัดหลวงปู่เจียมทั้งสามรูปเลยเนาะ นะครับว่า วัดหลวงปู่เจียมเรานะครับ ท่านผู้อำนวยการสมเจตจอแก้วนะครับและคณะ ท่านก็ได้ มีจิตอันเป็นกุศลนะครับปรารภที่จะสร้างรูปเหมือนเพื่อ นำไปให้กับพี่น้องทางฝั่งโน้นนะครับได้กราบไหว้สักการะ ผมฟังตอนเริ่มต้นนะครับว่า ตั้งแต่มีงานหลวงปู่นะครับเรามีโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม หลังจากที่เราได้ลงไปฝั่งนู้นแล้วเนี่ยเก้านาทีใช่ไหมท่านผู้จัดการสมเจตครับ สามโมงเก้านาทีผมต้องถามท่านผู้รู้อีกแล้วครับ
ลมแรงเนาะ
ว่าถ้าเป็นรูปปั้นรูปเหมือนนะครับราคาก็ ดังขึ้นแล้วนะครับก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้า